มาถามกรรมเก่าสู่โลกใหม่กันเถอะ ถาม :คุณนพคะ ความรู้สึกแบบไหนที่บ่งบอกว่าเราตื่นรู้แล้วจริงๆ ตอบ ยิ่งตื่นรู้คือแจ้งอริยสัจสี่ ยิ่งสุข สุขบวกที่ละเอียดยิ่งขึ้นคือ กายใจจิตวิญญาณเบา เบา ลอยจนพ้น สามสิบเอ็ด ภพ แจ้งจิตหนึ่งไร้ถูกผิดตัดสินเปรียบเทียบในใจตน ใครยิ่งรู้มาก แม้หูตาทิพย์ถอดจิตไปทั่วจักรวาลได้ บอกว่าตนตื่นรู้แล้ว แต่ดูเขายิ่งทุกข์นั้นไม่ใช่หนทางที่ตื่นได้จริงๆหรอก พระพุทธคือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ใครยังไม่สุขไม่เบิกบานนั้นผิดทางพิจารณาเอาเถิด ให้รีบกลับลำให้ไว เธอผิดทางแห่งสัจจะไปเสียแล้ว ถาม หลังจากที่เราตื่นรู้แล้ว สิ่งไหนที่เราเริ่มต้นในการเปล่งแสงของเรา เพื่อผู้อื่นแบบง่ายที่เราไม่รู้สึกติดขัดต่อตัวเราแล้ว ตอบ เมื่อตื่นรู้สุขแล้ว เราจะใช้ตัวจริงนำพาตัวปลอม จะเข้าถึงแรงบันดาลใจสุขที่อยากจะทำเอาเอง โปรดเอง ช่วยเอง สุขเอง เบาเอง ปล่อยวางเอง คือจะรู้เองว่าควรทำอะไร จิตตัวจริงจะทำพา จะนำพาให้เราเองจึงไม่ต้องกังวล หรือต้องไปตามหา ฟ้าจักรวาลจะจัดสรรให้เองดังมีเลขาหน้าห้อง เมื่อทำแล้วก็จะวางรองรับดับเป็นประธานในทุกขณะจิตดั่งปิดทองหลังพระ ทำทิ้งทำขว้างแล้วลืมสิ้น แค่สุขสนุกกับสิ่งที่ทำและดำเนินไปเอง ถาม ถ้าเราตื่นรู้แล้ว แต่ปัญหาของเราที่ยังมีตัวปลอมตัวตนอยู่เราจะให้ไปด้วยกันอย่างไร ตอบ ตื่นรู้จริงๆ ตัวจริงจะนำพาตัวปลอมไปได้เอง จะไร้ทุกข์จึงไม่ต้องกังวลจิตที่ขัดแย้งกับปัญหาการมีตัวปลอมพาให้ทุกข์อีกเลย แต่ผู้ที่ไม่ตื่นเต็มที่แน่นอน พลังกรรมเก่าที่ตกค้าง เขาย่อมต้องปะทุตัวเพื่อล้างกรรมทุกข์นั้นออกมาแน่นอน วิธีแก้ก็อนุญาตให้พลังงานลบของกรรมเก่าที่เคยต่อคิวมาได้ปะทุตัวออกมาบ้าง ให้รู้สึกดีใจขอบคุณกับพลังงานลบๆนั้น นั้นที่ออกมา ถ้าไม่ล้างตอนนี้จะล้างตอนไหนดีล่ะ อีก สองถึงสาม ปี เราจะแยกย้ายโลกจาก สามดี สู่ ห้าดี แล้ว การที่เราเกิดอารมณ์ลบๆออกมา ก็เพื่อให้ ดีท็อกซ์ล้างพิษมันไม่ใช่ข่าวดีหรอกหรือ ยอมรับ ทุกทุก ลบ ฟุ้ง หงุดหงิด ซึม เศร้า รันทด ทุกอารมณ์ให้ล้างออกมา จักรวาลจะยืมปากคนนั้น สร้างเหตุการณ์ลบๆนี้ให้เจอคนที่เราเกลียด ให้เราไม่พอใจเพื่อล้างออกให้หมด จงดีใจ ยอมรับ เข้าใจ ขอบคุณในทุกสรรพสิ่ง สำหรับอย่าได้เผลอเข้าไปปรุงแต่งให้ก่อเกิดกรรมใหม่ วิ่งไปต่อคิววนเวียน วนเวียนอีก มันจะไม่จบไม่สิ้นและไปสู่โลก ห้าดี ไม่ได้ง่าย เข้าใจตรงกันนะ จะเอาโกรธไม่พอใจไม่ได้ดั่งใจวนกับการถือสาหาความเย่อหยิ่งหรือจะไปโลกยุคทองยุคใหม่ดีล่ะ เลือกเองเด้อ คลายให้เร็ว วางให้ได้ แล้วรีบไปต่อกันเถอะเนาะ ตื่นในตื่น ยกในยก จิตยกเบาได้ทุกวัน คลายทุกข์ มีเวลาให้ฝึกให้คลายใน สองถึงสาม ปี นี้ก็พ้นโลกเก่าได้แน่นอน ขอบคุณบทความจากนพอัศวะกระผมวันเฉลิมกล่าวบทความ หากข้าพเจ้าได้สื่อออกไป ทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรม ขอบพระคุณครับ